เอ๊ ตาตาลูก อาตาลูกเดี๋ยวรอไฟติดเนาะเดี๋ยวแม่พายงไปเย็นนะนะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไฟติดแม่พาลงไปนะคะ
พี่เฟรลี่มาไหม พี่เฟรลี่มาไหม
อย่างเงี้ยนะลูกนะ
แม่ขวัญ
หืม
พี่เฟรลี่มาไหม
มาลูกมา
เอ๊ะ
เป็นกำลังใจให้น้องยี่หว่าบ้างนะคะ17แดงพี่ตา เออไม่งอแงลูก เด็กดีไม่งอแงนะคะ มากับแม่งอแงลูกนะรู้ไหม เรียนลิเกรู้ไหมลูก
อีหว่า
เออ เรียนลิเกอย่างงอแงนะคะ รู้ไหมรู้ไหม แม่อยู่นี่งอแงทำไมล่ะลูกเอาอะไรหืม แงยายทำไมล่ะยายก็เหนื่อยอุ้มหนูอะ งอแงยายไม่ได้ละลูก
เจ้า หลงฟังพ่อแม่ ไม่งง
ค่ะ17แดงค่ะคุณยายจ๋า จ๋า อาตา อาตา ไอ้หมาค่ะ17แดงค่ะ เช็ดเนื้อเช็ดตัวนะลูกนะเปลี่ยนเสื้อผ้านอน เช็ดเนื้อเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านอนนะคะรู้ไหม ชอบใช้เนี่ยแม่ โอ้ยโอ้ย
ไอ้โยฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่หอมเป็นไร พี่หอมเป็นไร พี่หอมเป็นไร
เคยอีหัวค้าง
โอ้ยใครให้ยี่หว่าสามแดงคะ
อีหัวเป็นเต็มร้อยเหรอ อีหัวเต็มร้อยเหรอฮะ เต็มร้อยเหรอเมื่อกี้นอนอยู่เลย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้แบบศูนย์ใช่ไหมเมื่อกี้แบบ
พี่
อยู่ศูนย์ใช่ไหม
ลา
แบบเต็มร้อยเหรอฮะ
วี
เป็นเต็มร้อย
ลาวี
อุ้ย โอ้โหลูก
W มันแทนตัวอะไรฮะ
W of Phineas
ลวีวันเนาะ ลวีวงเนาะสระอตัวโอลวีวง
เอาไหม
ขอบคุณค่ะพี่สาว
แม่ขวัญแม่ขวัญ
อยู่โคราชค่ะวันนี้
แม่ขวัญ
อะไรลูก
รู้ไหมว่าน้องชอบดูไฟ ไฟนะ
ยี่หว่า
W of Phineas
ลวีวันเนาะ ละวีวงเนาะสระอ๋อตัวโอละวีวง
เอาไหม
ขอบคุณค่ะพี่สาว
แม่ขวัญแม่ขวัญ
อยู่โคราชค่ะวันนี้
แม่ขวัญ
อะไรลูก
รู้ไหมว่าน้องชอบดูไฟ
อืม
ไฟนะ
อืมยี่หว่า